ในวัยเด็กนะครับเขาก็ ดูแลเราดีนะก็แต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นลูกคนโตเนาะมันก็เหมือนประมาณว่าเราก็จะไม่ค่อยได้แบบได้อะไรมากมายโตขึ้นมานะครับได้รู้สึกว่าการที่จะได้อะไรมาด้วยตัวเอง อะไรประมาณนี้ก็คือคือเหมือนประมาณว่าเขาเขาอยากให้เราภูมิใจประมาณว่ากับสิ่งที่เราหามาเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง
ก็จะมีบางครั้งที่เราไม่ไม่เข้าใจเขา เขาจะมีเหตุผลโต้แย้งกับเราตลอด แต่บางทีก็เป็นตัวเราเองที่ ที่ไม่ฟังเขา
พอตอนที่เข้าสู่วัยรุ่นน่ะเราด้วยการที่เริ่มเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เนาะเราเริ่มรุนแรงขึ้นบวกกับตอนนั้นน่ะ แม่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขา เขาอาจจะเจอเรื่องราวเจออะไรที่เราไม่เข้าใจทำไมเขาถึงไม่ผ่านจุดๆนี้ไปสักทีเรากับแม่ไม่เข้าใจกันเราก็เลยเลือกใช้ความรุนแรงกับเขา
ความภูมิใจของแม่ อยู่ที่ตัวลูกหมดแล้ว เป็นความภูมิใจ ที่ที่แม่มี อยากให้ลูกมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง และ มีความรับผิดชอบต่อสังคม
แม่เนี่ยต่อให้เราโตแค่ไหนก็ตาม เขาจะยัง มองเราเป็นเด็กตัวเล็กคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ทุกวันนี้เราก็ยัง เป็นห่วงกันอยู่ ตั้งแต่เด็กจนมาถึง วัยที่เราทำงาน เด็กๆเคยทะเลาะกับแม่ไหมก็ก็เคยแต่ว่าไม่เคยถึงกับขั้นมีปากเสียง เราจะไม่พูด หันหลังใส่กัน อันนี้นี่ก็คือทำให้เรารู้สึกแย่มาตั้งแต่เด็ก ก็อยากจะขอโทษแม่ ถ้า พูดอะไรแรงไปในแต่ก่อน
กว่าจะมีลูกได้นะคะก็คือ ยากมากไม่ได้เกิดจากธรรมชาติคือเราผ่านอะไรมาเยอะมากการที่พยายามจะมีเด็กคนหนึ่งรู้เลยว่าคนที่ เขาอยาก จะมีลูกมากๆเนี่ย มันมีความ มันมีความรู้สึกยังไงอะนะลูกเนี่ย มันคือที่สุดละ
ตอนนี้พูดโตขึ้นแล้วเป็นเรื่องเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วครับ มาเจอชีวิตตัวเองอะ เลยเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าชีวิตวัยผู้ใหญ่อะมันยากขนาดไหนณจุดจุดนี้ครับเรา คิดถึงท่านนะ
บทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่ไม่มีวันที่จะลาออกลาพักได้เลย
เป็นคนที่ดื้อแต่ว่าการดื้อในที่นี้เนี่ยก็เถียงแหละพอไม่ได้ดั่งใจปุ๊บก็จะแสดงออกด้วยสีหน้าท่าทางถ้าย้อนกลับไปได้ก็อยากจะขอโทษเพราะว่าที่ทำไปอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลดีกับใครเลยในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
แม่ พยายามที่จะมีหนูที่สุด แม่รักรักหนูที่สุด เท่าที่เท่าที่ชีวิตแม่ จะให้ได้
ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยอยู่กับลูกคนนี้ไปนานๆ อยากจะบอกแม่ว่า ผมรักแม่นะครับ ยังคิดถึงอาหารฝีมือแม่ จะกลับไปกินอาหารฝีมือแม่นะครับ
คือ ตอนนี้ทุกๆคนยังมีแม่ เชื่อว่าทุกคนยังได้อยู่กับแม่ถ้ามีโอกาสได้บอกรัก มีโอกาสได้บอกว่าคิดถึง ทำอย่ารอให้ถึงวันที่ทำไม่ได้แล้วแล้วค่อยคิดถึงเพราะว่าคุณจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลย นะครับ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ ที่รักหมดเต็มหัวใจ ให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความ รักไม่เคยน้อยไป
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น
จากกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น
ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีเต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม